โดน โอ้ศอกโอ้ยศอกซ้ายลูกนี้ครับโอ้โห โอ้โหฮัสซันล่วงครับโดนศอกซ้ายครับ เต็มปากเลยครับแม่แต่ยังลุกขึ้นมาได้ โอ้ยบวกศอกคืนมันอ้าวแตกครับแตกครับแตกครับแตกแล้วครับ เลือดออกแล้วครับ เอาขุนศึกโดนยับคืน โดนศอกไปเมื่อกี้ครับฮัสซันแตกครับ อัปคัตครับ โอ้ย โอ้ยแผลครับ เลือดได้เลือดครับ ได้เลือดแล้วครับ ซันโดนตรงไหนก็เจ็บเข่าไปอีกที ขุนศึก